สวัสดีครับ Talk Sport นะครับรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยกธงขาวยอมแพ้แล้วนะนะครับในเรื่องของทางด้านเจดอนซานโชครับ มีรายงานข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมนะครับที่จะยอมรับความอับอายครับพวกเขาจำเป็นจะต้องปล่อยเจดอนซานโชออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบฟรีๆหลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ หลังจากที่เจดอนซานโชนี่มีปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นมาอย่างต่อเนื่องครับเป็นระยะเวลาหลายปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลักๆเลยก็น่าตั้งแต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับที่ว่ามีปัญหากับทางด้านเอริกเทนฮาก บอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วแมนยูไม่น่าที่จะสามารถหาเงินชดเชยจากการขายทางด้านเจดอนซานโชได้นะครับหลังจากที่ลงทุนกับนักเตะคนนี้ไปราวๆเจ็ดสิบล้านปอนด์ซื้อมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัญญาของเขากำลังจะหมดลงนะครับ สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบหก สโมสรมีออปชั่นที่จะขยายได้อีกหนึ่งปีแต่แหล่งข่าวใกล้ชิดภายในสโมสรระบุว่าเงื่อนไขดังกล่าวจะไม่ถูกนำมาใช้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วนะครับที่จะยอมรับความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชนะครับความพยายามของเขาไม่สำเร็จผลนะครับถึงแม้ว่าเขาเองนี่ต้องการที่อยากจะพิสูจน์ความสามารถนะครับอยู่กับแมนยูไม่ได้อะไปอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับเผื่อที่ว่าอาจจะมีโอกาสลงสนามบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็มีโอกาสลงสนามไปแค่สองร้อยกว่านาทีนะครับไม่มีส่วนกับประตูได้ประตูอะไรทั้งสิ้นนะนะครับทั้งโกลทั้งแอสซิสต์ไม่มีเลยครับก็เรียกว่าไปอยู่กับอูไนเอเมรี่นี่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้ากันกับระบบของแอสตันวิลล่าได้ด้วยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ก็ต้องบอกนะครับว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดีลที่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิงครับซื้อนักเตะที่ดังๆนะครับค่าตัวแพงๆกล่าวว่าโอ้โหนักเตะนี้เข้ามานี่ต้องประสบความสำเร็จแน่ๆครับแต่ปรากฏว่าพังไม่เป็นท่า ฝั่งของเซอร์จิมนี่ต้องการที่อยากจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของการซื้อนักเตะต้องการที่อยากจะลงทุนกับนักเตะที่อายุน้อยๆนะครับนักเตะที่ราคาค่าตัวไม่แพงจนเกินไปนะครับนักเตะที่สามารถจะเอามาปลูกมาปั้นได้ แต่ในเคสของเจดอนซานโชต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ถือว่าล้มเหลวนะตัวของเจดอนซานโชเองก็ต้องบอกนะครับว่าจากนี้ไปเขาก็คงจะใช้ชีวิตในการเล่นฟุตบอลที่ยากลำบากด้วยกันนะครับเพราะว่าจากโหนักเตะที่เคยโด่งดังรุ่งเรืองแบบโหรุ่งโรจน์อ่ะตอนนี้คือไม่เหลืออะไรเลยนะนะครับสำหรับทางด้านเจดอนซานโชครับ ออกไปแบบฟรีเอเจนต์นี่ยังต้องไปลุ้นนะว่าจะมีสโมสรไหนนี่ยังต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับเขาหรือเปล่าครับ Sky Sports Switzerland นะครับออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะมีการเปิดฉากเจรจากับทางด้านนาโปลี หลังจากที่นาโปลีนี่ให้ความต้องการให้ความสนใจนะครับในการเซ็นสัญญากับคอบบี้ไมนูเดือนมกราคมนี้ครับ นักเตะวัย ยี่สิบ ปีนี้เคยรับการยอมรับนะครับว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะมิดฟิลด์ที่ดีที่สุด ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่านะครับพอรูเบนอามารินมาปุ๊บนี่ก็กลายเป็นตัวสำรองยาวๆเลยครับ เจ้าตัวเองก็ต้องการที่อยากจะย้ายออกจากทีมอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยจะมีโอกาสลงเล่นสักเท่าไหร่มีหลายสโมสรต้องการอยากจะได้ตัวเขานะครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกนะครับในอิตาลีในสเปน ทว่าล่าสุดนะครับทีมที่มีโอกาสจะได้ตัวเขามากที่สุดในเวลานี้คือทางด้านนาโปลี นาโปลีนี่ต้องการที่อยากจะได้คอบบี้ไมนูมาแทนที่ของทางด้านเควินเดอบรอยที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ ตอนแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังสงวนท่าทีอยู่นะครับว่าเอ๊ะ ยังยังไม่อยากจะปล่อยคอบบี้ไมนูนะเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ มีนักเตะ เลือกใช้ค่อนข้างจะน้อยอะนะครับเดี๋ยวพอช่วงบอลแอฟริกันเนชั่นคัพนี่นักเตะก็อาจจะต้องออกจากทีมไปอีกนะครับไปเล่นให้กับทีมชาติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวมีปัญหาการบาดเจ็บอีกนะครับก็เลยว่าเอออาจจะเก็บคอบบี้ไมนูเอาไว้ใช้งานในช่วงเวลาดังกล่าวแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับทางด้านสกายสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์นะครับนักข่าวที่ชื่อว่าซาชาทราโวลิเอลี่เนี่ยได้ออกมาบอกว่าอินีออสพร้อมนะครับที่จะมีการเปิดฉากเจรจากับทางด้านนาโปลีส่งคอบบี้ไมนูออกจากทีมนะครับในรูปแบบของการยืมตัวไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังมีออปชั่นในการซื้อขาดด้วยครับภายใต้เงื่อนไข เอาละแสดงว่าคอบบี้ไมนูนี่ไม่ได้ไปแค่ชั่วคราวนะครับอาจจะไปถาวรเลยก็ได้ คือทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองนะครับว่าการปล่อยคอบบี้ไมนูไปเล่นให้กับทีมในลีกอื่นเนี่ยดีกว่าที่จะให้เขาย้ายไปเล่นกับทีมในพรีเมียร์ลีกครับไม่ต้องการที่จะเห็นคอบบี้ไมนูอยู่ในพรีเมียร์ลีก นาโปลีจะว่าไปแล้วตอนนี้มีแม่น่าจะกลายมาเป็นสวรรค์ของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก่อนหน้านี้ก็เป็นทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่นะครับล่าสุดก็เป็นราสมุสฮอยลุนครับแล้วต่อไป coming soon นี้กำลังจะเป็นทางด้านคอบบี้ไมนูครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่อดแล้วนะนะครับในตัวของทางด้านเจเรตแบรนด์เวตนักเตะกองหลังของเอเวอร์ตันทีมทอออกมาระบุนะครับว่าเอเวอร์ตันนี่ออกมาบอกนะครับว่าเขาจะไม่มีทางนะครับที่จะปล่อยทางด้านเจเรตบราเวตออกจากถิ่นกูดิสันปาร์คครับในเดือนมกราคมที่ถึงนี้ถึงแม้ว่ากำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามครับ โดยฝั่งท็อฟฟี่สีน้ำเงินนี่ต้องการที่อยากจะเก็บนักเตะกองหลังคนนี้เอาไว้อยู่กับทีมนะครับไปจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลนอกเหนือจากนั้นนี่เดวิดมอยก็มองนะครับว่านักเตะคนนี้นี่ควรที่จะอยู่กับสโมสรไปยาวๆครับ นักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีนี่กลับมาเป็นที่ต้องการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะนะครับรูเบน อมรินนี่ก็ชื่นชอบในตัวของทางด้านเจเรต แบรนด์เวดคนนี้นี่น่าจะเอาเข้ามาแทนที่ของทางด้านแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ ก่อนหน้านี้มีการระบุนะครับว่าเอเวอร์ตันนี่อาจจะยอมขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมก็ได้นะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเนื่องจากว่าพวกเขานี่ก็มีปัญหาในเรื่องการเงินนะครับตอนแรกบอกว่าสักเจ็ดสิบล้านปอนด์แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเอเวอร์ตันบอกว่าเอาไว้รอจนกระทั่งถึงสิ้นสุดฤดูกาลนะครับนั่นคืออย่างเร็วที่สุดแล้วค่อยมาว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แบรนด์เวดดีเป็นนักเตะกองหลังที่มีเทคนิคค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับ เวลาอยู่ภายใต้ความกดดันดีก็สามารถที่จะฝ่าฟันเอาชนะมาได้ครับพัฒนาเพิ่มขึ้นมากครับในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับเคยย้ายไปอยู่กับทางด้าน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนในรูปแบบของการยืมตัวและก็ประสบความสำเร็จด้วยรุดฟานิสเซอรอยนี่ถึงขนาดออกปากชมเลยนะครับว่าเป็นนักเตะกองหลังที่ดีมากๆครับแล้วพอกลับไปอยู่กับทางด้านเอเวอร์ตันนี่แหมก็กลายมาเป็นนักเตะตัวหลักของเอเวอร์ตันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันนี่จะออกมาบอกนะครับว่าเคลียร์นะครับว่ายังไงก็จะไม่มีทางครับที่ปล่อยแบรนด์เวดออกจากทีมแต่อย่างไรก็ตามครับสื่อก็เชื่อนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีสงครามการห้ำหั่นแน่นอนนะครับการเปิดฉากแย่งชิงลายเซ็นของทางด้านเจเรต แบรนด์เวดครับในปีหน้า ถ้าเป็นอย่างนี้ดูแล้วนี่คงจะไม่ใช่แค่แมนยูทีมเดียวแล้วล่ะนะครับน่าจะมีหลายๆสโมสรล่ะนะครับที่ต้องการที่อยากจะได้นักเตะคนนี้ครับ รุดกุริตครับแหมนี่ก็ศูนย์หน้าตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ได้ออกมาแนะนำทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ครับว่าให้ย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แล้วนะครับแล้วก็กลับไปอยู่ที่อิตาลีจะดีกว่าครับ โดยทางฝั่งของทางด้านรุดกุลิตนะครับเชื่อว่าโจชัวเซิร์กซี่นี่จะสามารถทำผลงานได้ดีครับหากย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไม่ค่อยจะได้รับโอกาสลงสนามมากสักเท่าไหร่ครับ ผมคิดว่านะจากจุดนี้ของนี่ผมคิดว่าเขานี่ควรที่จะไปอยู่ที่อิตาลีนะนะครับเพราะว่าที่นั่นเขาทำผลงานได้ดีมากๆนะรุดกิลิตให้สัมภาษณ์กับทางด้านเมโทรนะ เขาเคยทำผลงานได้อย่างดีมากกับทางด้านโบโลญญาและผมก็คาดหวังว่า ตอนที่เขาย้ายออกจากโบโลญญาเขาจะย้ายไปอยู่กับทางด้านมิลานนะครับแต่สรุปสุดท้ายเขาย้ายมาอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด นักเตะหลายๆคนย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาตัดสินใจผิดพลาดครับแต่ว่าพอพวกเขาย้ายออกจากแมนยูนักเตะเหล่านั้นสามารถจะเล่นได้ดีนะครับหลายๆหลายๆทีมในยุโรปนะผมก็หวังว่านั่นจะเป็นทางออกให้กับทางด้านโจชัวเซิร์กซี่ กลับไปที่อิตาลีนะครับไปในรูปแบบของการยืมตัวครับไปเล่นฟุตบอลเขาเป็นนักเตะที่ดีนะครับแต่ว่าณเวลานี้เขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เรามาดูกันต่อนะครับว่าโจชัวเซิร์กซี่นี่ย้ายออกจากแมนยูไปจะประสบความสำเร็จเหมือนกับนักเตะก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับที่ผ่านมาต้องบอกนะครับว่าส่วนใหญ่ที่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้เนี่ยมักจะได้ดีกันทุกคนเลยครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ